ฮัลโหลสวัสดีครับ <coughs> ทีมเรามันจะมีปัญหา ขาดแคลนป่า ไม่มีใครยอมเล่นด้วย เอา คือน่าเบื่อนะ พวก ไม่เลือกตามตำแหน่ง โคตรน่ารำคาญครับ เรียนเราน่าจะเจอกับ Mortos ด้วยกันเหรอ โอ้ ดูโล่มันดิ โล่ม่วงแล้ว เรายังโล่กระจอกอยู่ มาวัดกันครับว่า ใคร จะ ชนะ ไปในค่ำคืนนี้ โอ้ ยืนเต้น รองเท้าก่อนเลย เอาหนึ่งก่อนแล้วกัน ป่ามันจะเอาคีปเล็กก่อนนะ ว่ามันจะเอาบัฟฟ้าก่อน อุ้ย ตกใจ กูเห็นนะว่ามึงอยู่ในป่า อุ้ย มันแรงกว่าเว้ย แต่กูล่อเข้าป้อม เลือดมึงน้อยกว่าแล้วเพื่อน โอ้ อะไรวะ คิดว่าจะวัดกันต่อ <laughs> เราล่อเข้าป้อมไง กันคีปเราก่อน อุ้ย อะไร อะไร โอ้ เชี่ย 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 อุ้ย มา มา มาหน่อย เทคนิคการล่อเข้าป้อมได้ผล อู้ เด่นตีแล้ว ตีไม่เข้าเลย โอ้ มาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันตีแรงกว่าคม แต่ว่า เราเดฟเยอะกว่า มันสับหัวกูแน่ <laughs> ไม่เหมือนมันมีตีดูดเลือดหรืออะไรสักอย่าง แต่เลือดมึงจะหมดแล้วจ้า อุ้ย เชี่ยหายไปเยอะจังวะเลือดกู ไอ้วงแดงๆนั้นมันคืออะไรวะ วิ่งไปเติมเลือดมาแล้ว ไอ้ทีมเราแตกยับยับเลยว่ะ รอเขาป้อมเหมือนเดิม ฮี่รู้ทัน ไอ้ carry ไม่มาช่วยกูเลยเหรอ เอ้ยไม่ใช่ carry ป่ะ damage เราไม่เท่าอะ damage เราไม่จัดเท่าเขา เราใช้เทคนิค ตีเข้าป้อมอย่างเดียวเอ้ย มาไม่พูดไม่จากันเลย ไม่ได้ลัดนะครับ มันเป็นจังหวะ เอามังกร เอ้ย ไม่ใช่ ดาร์ก ได้กลางไหมวะ ไม่ได้ไปละ อันกลับบนคืน โอ้ โดน สัตว์เอ้ย เฮ้ย เริ่มเอาคืนได้แล้วครับทีมเรา <laughs> จะล่อเราเข้าป้อมคืนวะ เดี๋ยวไปป้อมกลางดีกว่า ไหวอยู่มั้ง ไม่เชื่อมอตอกำลังไปช่วยนี่หว่า ใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวไปช่วย ไม่รู้คุ้มไหมเนี่ย เรามากันป้อม กับเลือกไปช่วยเพื่อน ไม่รู้ตัดสินใจ ถูกไหม น่าจะถูกว่ะ ย่ำกระหม่อมไปเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง เชี่ยไม่ถึง นิดเดียว ใครตาย บ้าปะเนี่ย บ้าปะเนี่ย เอ้า พี่แกไม่เดินเข้าป้อมด้วยครับ นี่ก็หวานดิ ไปแล้วไปแล้ว ไปเอาป้อมบนดีกว่าเพื่อนฝูง เฮ้ยดูล่างด้วย เฮ้ยกันเวทกูเริ่มมาแล้ว เชี่ยเหี้ยปูนั้นเปิดแมปกู ระวังระวัง วางระเบิดไว้ตรงพุ่มไม้ด้วย มันจะเอาป้อมกลางว่ะ เฮ้ย เปิดไฟไม่เรียกเพื่อนเลยเหรอ เฮ้ยเชี่ยทำไมมันเอาไอ้นี่วะ มันไปล็อกแท้งไอ้โดนล้วง กูเห็นเงามึง <coughs> เดี๋ยวไปกันบนก่อนครับ ตรงนี้น่าจะไหวอยู่มั้ง น่าจะได้ป้อมบนอยู่ เห็นไหมไหวอยู่ไหวอยู่ 2 รุม 1 3ด้วย น่าจะไหว เรามาลุยซุยป้อม ก่อนดีกว่า นั่นแหละ เฮ้ย มาเป็นฝูงเลย แต่ป้อมกลางมึงแตกไปแล้วนะ มาแล้ว อ้าว ตายหมด ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เอ้ย ตายยกตี้ โอ้ อะไรใครทำอะไรเพื่อนกู อ้าว โดนผักและผลไม้ อุ้ย ช่วยด้วย จะแตก ช่วยด้วย ฮ่าฮ่า ก่อนกลับ ตาย เป็นลมไปแล้วครับ เอาต่อ เราคนเยอะกว่า โอ้ ระวัง ระวังโดนล้วง เยี่ยมมาก เอ็นดีครับ เอา ไม่สนนะ เอ็นป้อมอย่างเดียวครับ เรียบร้อย